สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อในช่วงสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมครับเรียนถามทั้งสองท่านนิดนึงว่าจากการตัดสินใจที่จะประสบความสำเร็จกับธุรกิจของกิฟฟารีนนะฮะแม้ว่าช่วงนั้นเนี่ยเรายังคงทำงานที่โรงงานแต่เราก็แบ่งเวลาทั้งเวลาหลังเลิกงานเวลาในวันที่เราหยุดไปทำธุรกิจสร้างทีมเติบโตพัฒนาตัวเองมาโดยตลอดมาจนถึงวันนี้แล้วเนี่ยได้รับอะไรไปแล้วบ้างจากธุรกิจของกิฟฟารีนครับ
เยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ครับ
สำหรับกิฟฟารีนนะคะ อันดับแรกเลยคือความอิสรภาพดิฉันเองสบายใจมากเลยนะคะ
ครับ
ตอนนึกถึงตอนที่ทำโรงงานนะคะ อยากก็พอได้เงินนะคะอาจารย์ได้เงิน แต่ว่าเราไม่ได้อิสรภาพเราอยากพักอยากนอน
ครับ
อยากจะหยุดอะไรที่เราไม่ได้นะคะ
ครับ
ที่เราใฝ่ฝันเนี่ย
ครับ
เราได้ในกิฟฟารีน ดิฉันทำสองเดือนน่ะดิฉันลาออกจากโรงงานนะคะ
อืม ครับ อ๋อ
ก็อิสระเลย
กล้าที่จะตัดสินใจลาออกเพราะว่าการทำสองเดือนนั้นแปลว่าผลงานหรือรายได้จากกิฟฟารีนน่าจะพอใจนะ
ค่ะ ยังไม่ถึงขั้นที่พอใจค่ะ แต่คิดว่ามันเป็นไปได้
แต่มองเห็นละ
ก็อยู่หลักพันอยู่ครับ
อ่าครับ
ค่ะ
แต่ว่าช่วงวิกฤตของโรงงานมันแย่ไงครับก็เลยถือว่า
คือเราดูแล้วว่าโรงงานเองก็ก็กำลังประสบปัญหาเพราะฉะนั้นเราเราสงสัยเราต้องลุยเต็มที่
ใช่ครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นตัดสินใจมาลุยกิฟฟารีนเลย
ค่ะ
นะฮะแล้วคุณณัฐพลนะตอนนั้นก็ยังคงทำงาน
ทำงานประจำ
ผมก็ยังทำงานประจำเป็นหลักไปก่อน
โอเคครับ
เพราะอยู่คนละบริษัทอยู่ครับ
ครับ เอาละทีนี้พอจะประมวลได้ไหมประเมินแล้วโอ้บวกลบกันดูแล้วมาตั้งแต่เข้ามาทำเนี่ยได้อะไรไปแล้วบ้างจากกิฟฟารีนฮะ
ค่ะ ดิฉันเองได้เที่ยวต่างประเทศนะคะ
ครับ
ก็กว่าสิบประเทศแล้วกับกิฟฟารีนนะคะทุกครั้งที่ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ
อืม ครับ ครับ
ไปตลอดเลย แล้วก็นะคะ
ครับ
ได้มีบ้านนะคะ จากห้องเช่า เช่าห้องอยู่เดือนละพันกว่าบาท
อืม ครับ
ก็ได้ซื้อบ้านเดี่ยวค่ะ
ครับโอ้โห
ค่ะ
มันสุดๆเลยนะจาก
ค่ะ
ครับ
จากเดิมที่เราเช่าห้องพันกว่าบาทแล้วเรามีบ้านเดี่ยวเป็นของตัวเองเนี่ย
ค่ะ
คนละเรื่องกันเลย
ค่ะ
ครับ
ครับและรายได้ตอนแรกๆเนี่ยเอาตอนแรกเลยนะตอนที่ฟังคุณหมอต้อยพูดที่โรงแรมอินทรา
ค่ะ ค่ะ
กะว่าจะได้รายได้จากกิฟฟารีนสักเท่าไหร่
ตอนนั้นยังไม่ได้มองเรื่องรายได้ค่ะ
คาดหวัง
มองแต่ว่าขอให้เราแบบมี มีงานที่เราสำเร็จ คือเรามีเงินใช้ มันเป็นฝันแต่ยังไม่ได้โฟกัสเรื่องรายได้
แค่นั้นแต่ยังไม่ได้บอกว่าควรจะได้เท่าไหร่แต่มาวันนี้เป็นไงมันไกลเกินกว่าที่ที่ฝัน
ยัง ครับ
โอ้ไปเยอะ
ไว้ไหมฮะ
ไกลเกินครับ
มากเลยค่ะยัง
ครับ
ตื่นแต่ละวันยังทึ่งตัวเองว่า Giffarine ให้เราเยอะมากนะ กิฟฟารีนให้เราเยอะมาก
ครับ
ต้องขอบคุณ
ครับ
Giffarine ขอบคุณ คิดตลอดเวลาค่ะว่าเรามาถึงจุดนี้ มันเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาจากเมื่อก่อนเลยค่ะ
ครับ ครับแล้วแล้ววันนี้ทุกวันเนี่ยแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตของทั้งสองท่านเนี่ยอยู่ตรงไหนฮะคนเราเนี่ยเขาบอกว่ามันต้องมี วิธีคิดตื่นขึ้นมาเนี่ยไม่งั้นคนเรามันไม่มีแรงที่จะลุกจากเตียงลุกขึ้นมาว่าจะมาทำอะไรต่อมันรู้สึกว่าชีวิตมัน มันไม่รู้จะไปทางไหนแต่สำหรับทั้งสองท่านเนี่ยอะไรคือแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตทุกวันนี้ครับคุณณัฐพลครับ
ผมก็คือหมายถึงว่าถ้าเราทำธุรกิจเครือข่ายกิฟฟารีนถูกไหมครับเราก็อยากให้ทีมงานที่ที่เดินตามเรามาเนี่ยประสบความสำเร็จเหมือนกับเราบ้างครับ
ครับ
อยากให้เขามีความสุขเหมือนกับเราแล้วก็มีได้สิ่งเหมือนที่เราได้เหมือนกันครับ
ครับ นี่ก็คือเรานึกถึงทีมงานของเราละทุกวันนี้
ครับ ครับ
และคุณเย็นฤดีล่ะครับแรงบันดาลใจ
แรงบันดาลใจนะคะ ตั้งแต่ทำธุรกิจเข้ามาเลย ตั้งแต่ดิฉันเรียนหนังสือหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ค่ะ มันก็คือแรงบันดาลใจที่เราไม่อยากจะลำบาก
ครับ
เราเป็นลูกชาวนา เราเห็นความลำบากของพ่อแม่ของคนใกล้ตัวนะคะ
อืม
วิถีชีวิตของเขา อ่า ไม่ใช่ไม่ดีนะคะ ก็ในแต่มันไม่ใช่ความฝันของเราค่ะ
ครับ อ่า
ดิฉันอยากมีชีวิตที่ดี
ครับ
นะคะ ที่มีรายได้มีความมั่นคง
ครับ
นะคะ นี่คือถ้าเกิดเราไม่สำเร็จหรือเราไม่ ไม่ ไม่ตั้งใจทำหรือว่าเราไม่ต่อสู้ไม่ดิ้นรนอ่ะ เราก็จะกลับไปสู่สภาพที่เรามองนะคะ ที่ ที่เราเคย เคยเป็น เคยเห็นมาก่อน ไม่อยากเป็นแบบนั้นนะคะ มัน มันไม่ใช่ตัวเรา
อืม
ตัวเราคือว่าถ้าเลือกได้อะ อยากจะหาสิ่งที่ดีให้กับตัวเอง
ครับ
แล้วก็ได้เผื่อแผ่คนอื่นบ้างที่เรารัก มันเป็นช่องทาง มันเป็นโอกาส
ครับ
นะคะ
แล้วแล้วทุกวันนี้จะว่าไปแล้วทั้งทั้งสองคนก็เคยมองชีวิตของเราวันนี้ที่แบบเออทึ่งผมทึ่งตัวเองเหลือเกิน
ค่ะ
ที่ที่ที่มีวันนี้ได้เนี่ย
ค่ะ
ทั้งสองคนคิดว่าพอใจกับ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตตอนนี้แล้วหรือยังฮะ
พอใจในระดับหนึ่งค่ะ แต่ก็ ก็ยังนะคะ มีเป้าหมายต่อไป
มีเป้าหมายต่อเป้าหมายเป้าหมายต่อไปที่ว่านั้นคืออะไร
เป้าหมายคืออยากสร้าง สร้างทีมงานให้แข็งแกร่ง
ครับ
คือความสำเร็จของธุรกิจจะสวยงามได้ มันก็ต้องมีทีมงานที่แข็งแกร่ง เราถึงจะ อนาคตเราถึงจะมั่นคงค่ะ
ครับ
ถ้าทีมงานนะคะ เรา เรามาตัวคนเดียว มันก็ไม่สามารถที่จะมองถึงอนาคตไกลๆได้ค่ะอาจารย์ ก็จะอยู่ในระยะสั้น
ครับ
แต่เราก็มองจน จนกระทั่งเราแก่เราเฒ่า
<laughs>
ไปข้างหน้าเลยค่ะ ก็คือว่าต้อง ต้องมีทีมงานที่ แข็งแกร่ง แล้วก็เขาก็ต้องสำเร็จตามเรามา เราถึงจะไปได้อย่างสวยงามนะคะ
ครับ เคยลองถามตัวเองเล่นๆไหมครับว่า เป็นเพราะ เคล็ดลับอะไรที่ทำให้เราประสบความสำเร็จจนถึงวันนี้จากหนุ่มสาวโรงงาน ธรรมดาคนหนึ่ง มันเป็นเพราะเราทำงานอะไรแบบไหนจึงทำให้เรามีวันนี้ได้เคยเคยลองสรุปไหมฮะเพราะอะไรฮะ
เคยคิดค่ะ เมื่อก่อนนะคะ ดิฉันเคยทำงานประจำ ดิฉันก็บอกว่าทำไมดิฉันไม่ประสบความสำเร็จในงานประจำ
ครับ
นะคะ เราก็ตั้งใจนะ
อืม
เลื่อนขั้นก็ไม่ได้เลื่อน ไปไหนก็ไม่ได้ไป
ครับ
แถมยังต้องโยกย้ายแผนกบ่อยๆนะคะ
อ่า
บางครั้งเราซื่อเกินค่ะ
ครับ
เราเราเป็นคนตรงไปตรงมาเกินไปหรือเปล่า หรือบางครั้งเราเป็นคนที่ทำแต่งานแล้วเราก็ไม่ได้มองอย่างอื่นเป็นหลักหรือเปล่า
อืม อืม
นะคะ แต่ว่าในกิฟฟารีนค่ะ คือถ้าคุณมีความจริงใจมีความซื่อตรง มันตรงกันข้ามเลยค่ะ
คุณจะไปได้ดี
โอ้โหไปได้ดีมาก เพราะว่ามันอาศัยว่าความจริงใจมันต้องมาอันดับหนึ่ง
ครับ
นะคะ อันดับหนึ่งเลย แล้วก็อะไรก็ตามที่คุณพูดจริงทำจริงอ่ะ
ครับ ครับ
มันก็เป็นผลสะท้อนกลับมา
ครับ
นะคะ มันส่งผลอย่างมากเลย เรามาใช้ในธุรกิจกิฟฟารีนนี่เหมาะมากๆเลย
ครับ
นะคะ แล้วก็ความใส่ใจความสม่ำเสมอนะคะอะไรที่เราเคยทำนั่นแหละค่ะ
ครับ
มาก่อนนะคะ ถ้าเป็นที่อื่นไม่สำเร็จ ดิฉันคิดว่าในกิฟฟารีนนี่แหละนะคะ
อืม
มันจะสิ่งที่เราทำนะคะผลมันจะออกมาชัดเจนมาก
ครับ ครับ
ค่ะ
มันเหมือนกับว่าในกิฟฟารีนเนี่ยเราคิดว่าความจริงใจเป็นใบเบิกทาง
ค่ะ
ที่ดีที่สุด
ค่ะ
แล้วเราพูดจริงทำจริงก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดด้วย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราไม่มีคุณสมบัติของความจริงใจ แน่นอนที่สุดเราอาจจะไม่เติบโตใน
ค่ะ
ในในธุรกิจนี้
ค่ะ
นะครับ วันนี้อยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมครับ ที่ได้มีส่วนร่วมทำให้เราประสบความสำเร็จในเส้นทางของธุรกิจของกิฟฟารีนครับ คุณณัฐพลครับ เชิญครับ
ครับผมก็ต้องขอบคุณ upline นะครับ แล้วก็ขอบคุณกิฟฟารีน ขอบคุณทีมงานที่มีส่วนที่ทำให้เราประสบความสำเร็จตรงนี้
ครับ ครับ
ครับ
คุณเย็นฤดีนะครับ อยากจะขอบคุณใครบ้างครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณหมอต้อยนะคะ ที่เปิดโอกาสนะคะ ในกิฟฟารีนนะคะ ให้ดิฉันได้มีโอกาสเข้ามาสู่ธุรกิจ มีบริษัทดีๆค่ะ สร้างสร้างบริษัทดีๆขึ้นมานะคะ
ครับ
แล้วก็ให้ทีมงานมีเปิดโอกาสให้ทีมงานได้เติบโต แล้วก็นะคะ ขอบคุณทีมงาน G Network ทุกท่าน
ครับ
นะคะ ที่มีส่วนในการทำให้ทีมดิฉันเติบโตนะคะ และที่สำคัญอีกคนหนึ่งนะคะ พ่อแม่ค่ะ
ครับ
พ่อแม่มีส่วนในการที่สนับสนุนมากเลย ท่านไม่ไม่ห้าม
ครับ
นะคะ และท่านก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
แล้วในส่วนถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการของเราอยู่อยากจะถามนะครับว่า เอ๊ะ ทีมงานที่ที่ทั้งสองท่านดูแลอยู่เนี่ย
ครับ
เขาประสบความสำเร็จและเติบโตกันมากน้อยแค่ไหนฮะวันนี้ทีมงานของเราเองมีหลายท่านไหมฮะที่เติบโตและประสบความสำเร็จแบบเรา
เยอะมากเลยค่ะ
ครับ
ก็เป็นรุ่นๆนะคะ
ครับ
ก็สามารถเจริญรอยตามเราได้นะคะ
ครับ แล้วก็เห็นว่าทั้งก็ชนะการแข่งขันก็ก็เยอะด้วย
ก็ ค่ะ ค่ะ
ปกติทั้งสองท่านนี่คือคุณเย็นฤดีคุณณัฐพลนี่ก็เคยได้รับรางวัลการแข่งขันต่างๆจากกิฟฟารีนด้วยใช่ไหมฮะรางวัลอะไรบ้างครับพอจะจำได้ไหม
ค่ะ ค่ะ มี Rally Reward ค่ะ
ครับ
ก็รางวัล
ได้รางวัลเท่าไหร่ฮะ
สูงสุดก็ สี่แสน บาท
สี่แสน บาทนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทีมงานเองก็น่าจะจะพาตัวเองเข้าร่วมการแข่งขันด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
รายการต่างๆของกิฟฟารีนครับ
ค่ะ
ท้ายที่สุดอยากจะบอกอะไรท่านผู้ชมไหมครับ ที่กำลังชมรายการของเราอยู่ แล้วอยากที่จะทำกิฟฟารีน มีอะไรอยากจะฝากบอกเขาไหมครับ
ค่ะ อ่า หลายๆคนหลายๆท่านนะคะ ผู้ชมทางบ้านก็ตามนะคะที่อาจจะเป็นเหมือนดิฉันนะคะอยากประสบความสำเร็จแต่อาจจะเคยเห็นเพื่อนๆ นะคะที่ทำแล้วทำกิฟฟารีนแล้วไม่สำเร็จ
ครับ
หรือในกรณีที่เคยทำธุรกิจตัวอื่นมาแล้วนะคะคิดว่าคงจะเป็นเหมือนกัน นะคะแต่ดิฉันคิดว่า ท่านที่เคยผ่านมาแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะมาเรียนรู้ได้มาศึกษาได้เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่
อืม
จะเสี่ยงไปกว่านี้นะคะไม่มีอะไรเสี่ยงนะคะเพราะว่า
กิฟฟารีนส่วนใหญ่ทำแล้วก็มีแต่บวกกับบวก
อย่าง ใช่ถึงคุณไม่ประสบความสำเร็จมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรอยากให้ศึกษาดูก่อนอย่าเพิ่งปิดใจนะคะดิฉันโชคดีที่ว่า
นะมันไม่มีอะไรเสี่ยง ครับ เปิดใจให้ตัวเอง
ยังยังมีโอกาสอยู่นะคะแต่หลายๆท่านอาจจะยังไม่มีโอกาสเหมือนดิฉันอยากให้เปิดรับอีกครั้งหนึ่งหรือว่ามาศึกษาดูก่อนนะคะอยากให้เปรียบเทียบอยากให้
ครับ ครับ ครับ
เปิดใจกว้างๆแล้วศึกษาดูมันก่อนนะคะตรงนี้อยากฝากไว้นะคะ
ครับ ครับผม ท่านผู้ชมครับ วันนี้เรื่องราวที่เรานำมาพูดคุยกัน ก็คงจะเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่า ถ้าเราพยายามที่จะเปิดใจ แล้วก็ยอมรับที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่เข้ามา อย่างมีเหตุและมีผลนะครับ เราก็จะสามารถพาตัวเองและครอบครัวประสบความสำเร็จได้ เช่นเดียวกับแขกรับเชิญทั้งสองท่านในรายการของเรา ยังไงต้องขอบคุณมากๆนะครับ ที่ให้เกียรติมาร่วมในรายการ แล้วก็มาเล่าเรื่องราวดีๆให้กับเราฟังในวันนี้ครับ และวันนี้ทางรายการของเรานะครับ ก็มีของที่ระลึกที่จะมอบให้ด้วย นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ดีๆจากกิฟฟารีนนั่นเองนะครับ และวันนี้ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมก็คงจะได้รับแรงบันดาลใจดีๆ กลับไปบ้านอย่างแน่นอนครับ เพราะว่ารายการของเรานั้นยังคงมีข้อคิดจากการใช้ชีวิตดีๆ ซึ่งแขกรับเชิญนำมาแบ่งปันในรายการนะครับ ครั้งหน้าแขกรับเชิญของเราจะเป็นใครต้องคอยติดตามชมกันนะครับ แต่วันนี้เวลาหมดลงแล้ว ผมพร้อมทั้งแขกรับเชิญทั้งสองท่าน คงต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ